ขอบคุณสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร 02 016 0000 หรือว่าที่และทีวี999ท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุขสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุขสกินสั่งซื้อโทร 02 016 0000 หรือว่าที่และทีวี999ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททูนสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้ก็ถือว่าถูกคู่เลยนะครับเพชรประกาย ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกนะครับออกแข้งขวางแทงดีนะครับในขณะที่โคตรเจ๋งประเภทจังหวะฝีมือนี่ถือว่าจัดจ้านเลยนะครับแล้วก็ ในนี่ดูว่าเสียเปรียบนะครับแต่นอกนี่จัดจ้านกว่าแน่นะครับวันนี้รูปร่างช่วงชก ดูเล็กกว่าไม่ปะทะนะครับอาศัยจังหวะฝีมือก็อยู่ที่ว่าเพชรประกายนะครับก็ต้องพยายามเบียดให้ถึงตัวครับ
ยอดฝีมือรุ่นจิ๋วเลยนะครับเพชรประกายศิษย์หลวงพี่น้ำฝนหรืออั๋นสุขุมวิทครับมุมแดง เจอกับมวยแถวหน้ามาหมดนะครับในช่วงระยะหลังแต่ว่าแหมเข้าที่2อย่างเดียวครับ แพ้ตะเกียบเหล็กแพ้ดีเซลเล็กสิงห์เดชา2ไฟต์ครับ ส่วนโค้ชเจ๋งศิษย์แสนเชิงครับฟอร์มดีครับ ล่าสุดนี่เอาชนะคะแนนกังวานเล็กซุ้มไก่ชนเพชรศิลาครับ ทำให้วันนี้นี่ทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดนะครับให้โค้ชเจ๋งนี่ขึ้นชั้นเลยครับ ถ้าผ่านเพชรประกายไปได้นี่ต้องบอกว่า มวยรุ่นนี้เกรด A บวกยืนรออยู่เพียบครับ ในชุดเดียวกับพวกยอดโพทองนิวแสนชัยเพชรชลธารนะครับรออยู่ รูปร่างไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับเพชรประกายกับโคตรเจ๋ง ฝีมือกับฝีมือครับประเภทสมองมวย IQ ครับ ใครหลุดใครหลวมนี่อาจจะออกทะเลเลยก็ได้นะครับพี่บอล
ครับอาหารนี่ครับ มาประเภท ยอดฝีมือโคจรมาเจอกันครับ นี่ครับ เจาะล่างไปทีนึงโคตรเจ๋ง เพชรประกาย ถือว่าวันนี้ครับ2คู่แรกผ่ายและรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี่ 30,000 บาทกรณีที่เกิดแผลแตกแอนตาซินครับมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละ500 บาทขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับนิ่งเหลือเกินนะครับวันนี้โคตรเจ๋ง มาชกในเกมตั้งรับนะครับมวยขวาแต่สายหน้านี่ออกแม่นนะครับคอยเกี่ยวคอยโต้มาดูว่าเพชรประกายเอาละครับไปเดินช้าไม่ได้ต้องเดินให้เร็วนะครับอาจจะหลงเหลี่ยมได้เพราะโคตรเจ๋งนี่โอ้โหเหลี่ยมเชิงนี่ถือว่าแผ่วๆเหลือเกิน ชกในเกมตั้งรับเล็กกว่าไม่เร่งไม่รีบแต่เวลาโต้นี่โต้เหนือครับ
อาจจะ ออกน้อยนิดนึงนะครับแต่ว่าออกแล้วเห็นผลเลยครับโคตรเจ๋ง เพชรประกายสืบเท้าครับไอคิวใครจะเจ๋งกว่ากันครับแต่ว่าวันนี้แข้งของโคตรเจ๋งถือว่าคำเป้าหมอเหม่งเหม่งนี่แม่นยำนะครับบริเวณชายโครงด้านซ้ายนะครับ คู่นี้แฟนมวยอาจจะใจเย็นนี่ครับโดนกินฟรีคืนไปครับ โอ้รุ่นเล็กแต่ว่าฝีมือจัด มียักคิ้วหลิวตาเป็นระยะระยะนะครับทั้งคู่ครับทั้งเพชรประกายกับโคตรเจ๋ง มีสงครามประสาทสลับเท้าโดนขวาเอาซ้าย ยังไม่ถึงนะครับแข้งของเพชรประกายครับ
<laughs> นี่ครับ ตื่นเต้นแล้วครับอาจจะไม่ได้บู๊ทะเลาะดุเดือดดุดันแต่ว่าดูครับชิงจังหวะออกอาวุธนี่ครับมาขวาคนละแข้งอ้าว ขยับขยับนี่ครับ ขวามาก็ขวาคืนนี่ครับซ้ายมาก็ซ้ายคืนครับ
แม่ออกอาวุธทันกันเลยนะครับแม่นนะครับจังหวะการออกแข้งของโคตรเจ๋งนะครับเพชรประกายก็พยายามจะเบียดยาวกว่ามีแข้งขวายาวๆเหมือนกันนะครับเดินขยับกระชับพื้นที่ไปเรื่อยโคตรเจ๋งบอกอย่าเข้ามาใกล้นะครับมีลูกถีบนี่แล้วก็หมัดคอยทำลายจังหวะเอาไว้เรื่อย ไม่หนีนะครับยืนกันใกล้ๆแบบนี้นะครับ อาศัยจังหวะฝีมือ ขวาหลุดหลวมก็โดนเหมือนกันแล้วครับแม่ดูนะครับหลุดไม่ได้เลยนะครับคู่นี้ใครหลุดนี่โดนทำโทษทันที
เชื่อว่าน้องๆนักมวยนี่ไม่มีใครอยากจะชกกับสองคนนี้เท่าไหร่ครับ ดูแล้วชกยากโอ้โหเนี่ยครับเอาไว้หลุดก็โดนสิครับ ความเร็วนี่ตอนนี้ต้องบอกว่าโคตรเจ๋งไม่ได้เสียเปรียบเลยนะครับ เพชรประกาย ซ้ายนะซ้ายหลุด
True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและ DTAC ธุรกิจ 5 ดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร 02-800-8000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด บริษัท CP Meiji จำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบพระคุณอุปกรณ์พราย อุปกรณ์มวยระดับพรีเมียม ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ ขอบพระคุณอุปกรณ์พราย อุปกรณ์มวยระดับพรีเมียมครับ
เอาละครับออกมาเล่นเกมแล้วนะครับเพชรประกายพยายามจะเบียดจะปล้ำใน ดูนะครับแม่โคตรเจ๋งเองพยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็แทงสู้ไม่ยอมให้เพชรประกายนั้นตีได้ง่ายๆโอ้โหนี่แหละครับเตะแล้วก็แทงแล้วก็คาไว้ด้วยเพชรประกายพยายามจะเบียดจะชนนะครับนอกนี้ก็อาศัยจังหวะนะครับโคตรเจ๋งมีจังหวะออกแข้งเพชรประกายจะหลุดจะหลวมไม่ได้โอ้โหคู่นี้นี่เปิดเกมยกที่3นี่แลกกันอย่างสนุกเลยครับ
พยายามจะเปลี่ยนสไตล์ครับเพชรประกายชนเข้าไปครับแหมให้โคตรเจ๋งนี่คิดเยอะคิดเยอะไม่ได้ครับคออยู่ไหนครับ พยายามจะชวนทะเลาะในแล้วนะครับทางด้านเพชรประกายครับ โคตรเจ๋งยังชกในเกมตั้งรับตามที่ตัวเองถนัดวงในเลื้อยกันอยู่เอาคีบได้ตีคืนไปเอาคีบได้คีบได้ล็อกมาครับ ยกนี้นี่เต็มรูปแบบแล้วครับยกที่3
ครับโอ้โหตอนนี้มา เดินเข้าไปครับเพชรประกาย นี่ครับโคตรเจ๋งรอคืนจังหวะ2อยู่ครับเพชรประกายเดิน คนละแข้งเอานายยกเสียบ ขวางขวางยกเสียบเข้าไปครับโคตรเจ๋งเพชรประกายพยายามยัด ดูครับ มายกนี้ทั้งนอกทั้งในเลยครับ
เอาละครับแลกกันแบบนี้นะครับ โคตรเจ๋งก็จังหวะไหนก็มีจังหวะล็อกจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับเพชรประกายเองก็พยายามจะใช้รูปร่างนะครับเบียดชนไปเรื่อย นอกจังหวะฝีมือนะครับของโคตรเจ๋งคอยบังแล้วก็มีแข้งโต้ดูว่าเพชรประกายก็ต้องเดินให้เร็วกว่านี้ต้องถึงตัวให้ได้นะครับไปยืนคุยแบบ ไม่ในมาดูกันที่วงในนะครับก็พยายามจะใช้ความใหญ่ห่มไปเรื่อยเหมือนกันนะครับเพชรประกายแต่โคตรเจ๋งก็มีลูกกดแขนแล้วก็แทงสู้แทงขาเอาไว้ครับเกมนี้ถือว่าสนุกเลยครับ
มาดูครับยกนี้จะเป็นเกมของใครครับเพชรประกายหรือโคตรเจ๋งครับว่าแต่ว่าถูกคู่จริงๆครับไม่เคยเจอที่ไหนกันมาก่อนครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่ว่าออกเต็มรูปแบบครับแข้งขวาสาดไปก่อนครับเพชรประกายโคตรเจ๋งเอาคืนด้วยแข้งครับแหมยกบังได้ขวาไปขวามาไม่มีของฟรีเลยครับ วัดกันครับวงในขวางยัดไปครับตีคืนได้ไหมกรรมการแยกงัดออกมาก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับ มา ยก4แล้วดูครับ ชิงหลักชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันน่าดูเลยครับ เพชรประกายขวาไปโคตรเจ๋งคืนมาคนละ2แข้งขวามาขวาคืน โอ้นี่ครับ มาถึงตรงนี้นี่ ถือว่า ค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีเลยทีเดียวเพชรประกาย มาไล่ตอนเข้าไปโคตรเจ๋ง รอคืนจังหวะ2อยู่ครับ
โอ้โหจังหวะแข้งขวานะครับของโคตรเจ๋งออกได้แม่นนะครับเพชรประกายขวานี่ก็ออกได้หนักๆเหมือนกันเกมนี้ถือว่าคู่ขี้สูสีเลยนะครับมาถึงตอนนี้ชิงจังหวะออกแข้งกันเอามาดูลูกขวางโอ้โหตีกันไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับแต่ว่าถือว่าคู่นี้นี่ชกกันได้สมศักดิ์ศรีนะครับ
เป็น40วิของปลายยก4ที่ตื่นเต้นครับ ว่าหลุดเดียวไม่ได้นะครับ แข้งขวาเตะไปครับทางด้านเพชรประกายโคตรเจ๋งก็ตั้งป้อมรอที่จะบอมสวนมาครับ30วิแข้งขวา เพชรประกายโยกหาช่องเจาะ ขวามาโคตรเจ๋ง คู่นี้นี่ ดูครับแทบจะต้องเปิดภาพช้าตัดสินแน่ครับ ปลายยกที่4ครับ สิงห์ดำแน่ครับ แข้งเป็นของใครครับแข้งสุดท้ายมันไม่มีแม่ขยับหลอกด้วยครับโดนแข้งขวาของโคตรเจ๋งไปเหมือนกัน โอ้โห ว่าชอบใครครับเชื่อว่าคู่นี้ไม่ได้จบกันแค่ไฟนี้ไฟเดียวแน่ครับ หมดยกที่4ครับเดี๋ยวกลับมาชิงกันยกสุดท้ายครับ
เพชรประกายยาวกว่าใหญ่กว่าก็พยายามจะขยับคู่ดูว่าต่างฝ่ายต่างจะมั่นอกมั่นใจนะครับชิงจังหวะหาเหลี่ยมหาทรงกันนะครับใครจะแม่นแม่ออกได้สวยๆอีกสักเม็ดสองเม็ดนี่เป็นเรื่องเลยนะครับคู่นี้
2 นาทีสุดท้ายครับเป็น2นาทีที่กรรมการน่าจะหาตัวผู้ชนะครับ สุดท้าย จะเป็นเกมของใครครับ2นาทีที่เหลือครับเพชรประกายศิษย์หลวงพี่น้ำฝนมุมแดงหรือว่าโคตรเจ๋งศิษย์แสนเชิงมุมน้ำเงินครับ โอ้ยอดฝีมือรุ่นจิ๋วทั้งคู่ครับ1นาทีกับอีก45วิเวลาเหลือเยอะนะครับ แต่ว่าทั้งคู่ก็ เชื่อว่ากดดันนะครับอัดฉีดมีเยอะทั้งคู่ครับ ยังไงดีครับ ว่าดูว่าไม่มีใครอยากจะ เปิดเกมแล้วครับ กรรมการบอก ไอ้หนูเวลาเหลืออีกเยอะเลยครับ อีกหน่อยได้ไหม
มุมแดงครับ เพชรประกายศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับ วันนี้ชนะคะแนนโคตรเจ๋งศิษย์แสนเชิงไว้แบบสุดมันสุดเบียดเลย
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี